ครับพบกับอ้ายเอิ้ล Channel ครับผมเดี๋ยววันนี้เขาจะออกไปเที่ยวสวนกันครับผมแล้วรอติดตามเบิ่งบรรยากาศครับ อากาศเล็กน้อยครับ ยอดไปเลยครับเดี๋ยวไปกันนะครับ มาครับวันนี้เอาได้ครับเบาๆมาแล้วครับ แต่ครั้งแรกขี่รถเฮ้ยบุญดัก
เดือ เดือตัวแล้วยัง
บุญดักก็มีมาได้ขี่แล้วรถนั่นเลย
ยังยังเราบอกยัง
ครับ
เราบอกยัง
ครับถามได้ไหมมองไหมครับ
มีว่าว่าว่า
เออ
เราขาวเราขาวได้ไหมบอเราขาวเนี่ย ยังแล้วมายังวะ
กดกดข้างแล้วก่อนจังหวะ
เราขาวเราขาวเราขาวมาแล้วเนี่ย
Yes
โอ้ยน้ำก็แดงว่ะ
กดตกเลย ขอให้เบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันครับผม เดี๋ยวมันไม่ไหน ว่าผมน้องบุ๊ก ครับ วันนี้พาแฮมเบาๆมาหลอดจังหน่อยเป็นไงรู้สึกยังไง ปกติมีแต่ผู้สาวได้สอดไข่
อืมแต่พอได้กินแล้วแม่เนาะ
เอ้ถึงขี่เวฟก็เปรี้ยวได้ครับผม
แต่มันอ๋อบ่เคยมาเลยนี่ใช่วะ
เลยว่าเดี๋ยวว่าไปบรรยากาศโคตรดี
โอ้โอ้ย อาจจะเคยไปอยู่แต่ว่ามันบ่ได้มาทางนี้ พูดไปทางอันนี้แม่ เป็นเรื่องแฮกไอ้ปีเดี๋ยวก่อน ไอ้ปีมา ปลาพริกมึงมาจัด
อากาศดีครับเมื่อนี้บ่ฮ้อนครับอากาศฟ้าครึ้มๆจักหน่อย
แค่ซื้อยาก่อนบ่ดีบ่เอา
อย่าอย่า มาครับเราให้เบิ่งบรรยากาศทาง หนาจักหน่อย แล้วมันจะเจ็ดดิบดับดิบดับจักหน่อยครับภาพ
ไปเดี๋ยวมา เครื่องดื่มนิด
อย่างตอบ
เครื่อง
ให้เบิ่งสองมุมมองพร้อมกันครับนี
เอาก็ได้กันเถอะมันแอบบ่
่ บอกมาโทรศัพท์เลย
มาครับผมดีหรือเปล่า
เราให้เบิ่งบรรยากาศทั้งหน้าพร้อมครับตะลุมสิหลายจักหน่อยครับเมื่อเดี๋ยว <laughs> ย้ำเบาๆไม่บ่
เอาสิไปลักมันเขาครับ
มันราคาแพงโอ้ยมันลงแล้วเหลือสองบาทกว่า
สามบาทสิบขี้ไก่มันยานี่
ขึ้นอีกว่า
เอารถมาใส่เลยเอารถมาใส่ได้เราสืบว่ามีคนอยู่หน้าวะ เอาจะไปลักมันครับมันราคาถูก โอ้ยมันรักแพงสุดครับ
นี่แหละครับทางไปให้ไปสวนก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะ
บรรยากาศก็ดีชั่วมืออีก
โอ้บรรยากาศดีอ่ะเดี๋ยวเสียกัน
บอกเลยล่ะติดอันดับโลกเลยล่ะบรรยากาศแบบนี้
กระท่อม กระท่อมน้อยกลางน้ำกลาง ว่างเลยว่าซึ่งต้นไม้ไปเรียนอยู่มันจะมีต้นไม้หลายต้นอยู่เลยมาอยู่ตรงกลางห้อง โลเคชั่นที่ดีมากๆเลยครับฝั่งหนึ่งติดปราสาทฝั่งหนึ่ง
โอ้ยว่ามองก็ไปก็คักนะว่า เรื่องที่อยู่ไหน ก็ได้ถามสะพานมาทางนี้นะวะ
ไก ยังไง ได้มาหรอบ่
อันนี้มันขามสะพานมาลงมาทางหลังเห็นบ่
เออ แม่
บ่บ่บ่เคยมา
นี่ ดึบดับดึบดับจักหน่อย คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับหากินรถเล่น
เพราะน้ำแดงว่ะป่าไว้อย่าบ่ได้ป่าอยู่
โอ้ยปลาปลากำลังขึ้นเดี๋ยวนี้
เนาะ
พระเจ้ากำลังสั่งเฮ็ดสะดุ้งใหม่อยู่
แต่ว่าฝนตกแห้งอีหลีทางอื่นไหม
เดี๋ยวเราทางห้องบ่ค่อยปานใด
แต่บ้านเฮาหรือว่าตกเฮ้ยไอ้แม่นฝนตกคือยังทางเขาน่ะบ่อึ้งนี่บ่เอ้ยบ่อึด เขาเจ้าตกแห้งอีหลีเด้ ตกเม็ดบ่ใหญ่ตกแห้งตกโดน้ว่า
ใกล้แล้วใกล้แล ว เดี๋ยว
แต่บ้านเฮานี่
เดี๋ยวเก็บเงินซื้อโกโปรกันว่ามันยังสิเหมาะกับการขี่รถเที่ยว <laughs> ตอนนี้
ซื้อปลาขาวซื้อปลาขาวปีกแล้ว
เออ พอได้กินอยู่ดอกซ้ำสิกินปลาเพราะหาแต่ได้ซื้อยากดอก
บ่ ไปได้ไปงมเอา
เออ
งมว่า
<laughs> เนี่ยตั้งแต่นี้ไปแม่นเบิดเลยเนี่ย
ไอ้ตัวละพันงมอยู่
นี่สวนมะละกอครับถึงแล้ว
อันตัวละพันได้เป็นหมื่นไปแล้วเนี่ย
สวนมะละกอเดี๋ยวเราจะไปเล่นพูนครับอยู่มันจังนี้ บรรยากาศดี พุ่งกระต่ายแรงครับหัวตะเฟือนถือฝนแล้วงามแล้วครับเริ่มงามแล้วยังเต้าปุ๋ยใส่
อย่างงามครับ
<laughs> หญ้าได้หญ้านี่งามงามเร็วกว่ามากๆเลย
ม่วนตัวมันเล่ม
อืมสิเล่มกินเบิดนั่นเดี๋ยว
กินเบิดเลย
มั่นใจกูว่านี่กูขับมือเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่พอสิเจ็บย้อนเนาะ กินนมเอ้าเขาจะเอารถไถมาไถเล่นเนาะ
เออ
จะดีเลยวะ
ครับเตียมันกำลังปลูกมะเขืออยู่ สวน ถึงแล้วครับสวนครับ
ออกแจนนี่เยีย
อยู่นี่บักฮุงลงไปเกือบสี่พันต้นครับ มาถึงแล้วจอดตรงนี้แหละฮะเนี่ยเขาเจ้ากำลังเตรียมสะดุ้งหาป่าแล้วครับทางเออจอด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 
นี่บ่ ดังไฟปีของขาว
นะครับถึงแล้วเดี๋ยว จัดสถานที่ก่อนครับนะครับ ถึงขี่เว็บก็เฟี้ยวได้ครับผม
เอาเหรียญไม่วะ เรียกว่าเป็นที่มันได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกอีสานมันจะกลางโต๊ะเปลี่ยนบ่แล้วว่ากลางเลย
ทนเดี๋ยวได้ทุกจบเล่นแล้ว
เออเดี๋ยวทนอยู่วะ
เราก็ปลดล็อกมันก่อนเนี้ยนั่นแดงๆนะ
นอนถ้าล็อกงั้นหันล็อกอีก
เฮ้ยได้อยู่เว้ย
เจ๊ก็หยิบไปที่นี่
เอาอีก
นั่นเด้เก้าอี้
เสียงรถมันไม่
ตัวโอเคดิ
แม่งโตบุกดี
เฮ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้คาดสีกัวเนี่ย
ปูเว้ยเอาเอาเนี่ยแต่ไปตลาดพวกนี้ปู
ลงไป
ครับผลของครับ
เมนูแซ่บ
หากินข้าวปลาจักหน่อยมื้อนี้ เก็บเขือมาหาต้ม
ย่ามันมัดไว้เนาะ
ครับส่วนถ้าตอนนี้
ฝนมาห้ามมาว่า
ครับพ่อเอาบักเขือเอาบักฮุ่งมาปลูกใหม่ปลูกซ้ำ
เสียปลูกเสียไหม
อันนี้ปลูกซับเลยบ่พ่อ
นะ
ปลูกซับกันเลยบ่
ตายเลยพริกตาย
ตายหลายอยู่บ่
ตายแล้ว ตายเบิด หาหมูเนี่ยคุณหน่วยใหญ่หาหมู
มันแดงอยู่บ่ นี่ครับอันนี้แตงโมครับผมปลูก แซมพริกไว้ครับแต่ว่าพริกตายเบิดครับ กำลังงามโม
ผมเห็นอยู่ว่านก่อนหลายหน่วย
มาละสุก ครับแตงโมเป็นแตงโม บ่ได้ซื้อเม็ดนะครับซุ่มนี่เป็นโมซุ่มกินแล้วเก็บเม็ดมันไว้ เพาะ เป็นหน่วยน้อยๆครับ ดกดีอยู่นี่ ครับหลากหลายสายพันธุ์จักหน่อย นี่เป็นสวนพริกครับ พามาเบิ่งบรรยากาศครับอันนี้เป็นลาน เฮ็ดไว้ครับสำหรับเป็นลานแคมปิ้งนะครับนี่ครับลานตรงนี้มันจะเป็น ติดห้วยครับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ ก็เพื่อหมู่เพื่อหยังมาเล่นน้ำครับผมครับทางหมู่สิเป็น เดี๋ยวเห็นนั่นที่ปลูกแล้วคือเป็นบักพริกครับพริกกับเขือเทศ ถ้าโซนนี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังมันครับหญ้า เอาหญ้าบ่ทันได้แล้ว นี่แล้วไปทางลูกอีสานเพิ่น กางเต็นท์กางหยังถ่า เดี๋ยวช่วงนี้มันฤดูฝนครับบ่เหมาะต่อการนอนไว้แต่คันนอนก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับกางเต็นท์ แต่ตรงนี้ครับพริกก็ กำลังติดกำลังงามครับปลูกแบบธรรมชาติครับผมบ่ได้ใส่สารเคมีนี่ครับเขามี อันนี้ด้วยครับนี่ คนสวนกับคนสวน กินเพี้ยกินพวกกันเพี้ยพวกหยังให้ ครับหามาปล่อยเลยครับนี่น้ำสวนนี่เป็นผลดีครับแมงเต่าทอง พวกเพี้ยพวกหยังจะบ่ค่อยมีครับปัญหาเรื่อง พวก พริกเน่าครับฤดูฝนนี่จะดูแลยากจักหน่อยครับพริกแต่คันเฮามีพวกธรรมชาติบำบัดนี่มันก็ช่วยได้หลายครับนี่ แมงเต่าทองนะครับกำลังผสมพันธุ์กันเลยนี่ สองตัวเลยครับ กำลังผสมพันธุ์กันเลย เลี้ยงไว้ครับ เขาบ่ใส่สารเคมีเดี๋ยวพวกนี่มันสิมาอยู่เองครับมันสิ ธรรมชาติมันสิดูแลกันเองนะครับวันนี้เป็นห้วยแต่ห้วยตัวนี้ก็น้ำบกหลายจักหน่อย พอดีว่าบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว เอ๊ะปัญหามันก็คือยามฝนนี่ครับพวกมดพวกหยังนี่มันจะเอาเพลี้ยมาเลี้ยงเราต้องเก็บ มดออกครับนี่มันเอาเพลี้ยมาเลี้ยงเราต้องลิใบออกครับลิใบออกให้โล่งๆเลยครับ เดี๋ยวก็เฮ็ดน้ำหมักมาฉีดอีกเที่ยนึงครับ เราลิใบออกมันก็สิเฮ็ดให้พริกดกพร้อมครับ พริกดกพริกจับไว้แล้วก็พวกมดพวกแมงนี่ก็สิบ่มา เอาเพลี้ยเอาหยังมาอาศัย ต้องลิออก แต่มันโล่งมันแดดส่องถึงมันก็บ่มาอยู่ครับ อันนี้เป็นห้วยลำห้วย บรรยากาศดีครับมื้อนี้อากาศถือว่าเย็นสบายครับอันนี้เป็น ต้น ป่าบักกะเบาครับผมบักกะเบา บ่รู้ว่าทางอื่นเขาเอิ้นอิหยังครับ แต่บ้านผมเอิ้นบักกะเบาครับแล้วก็มีแต่อยู่เขตในเขตนี้มีแต่อยู่สวนผมนี่ครับ ทางอื่นก็บ่มีครับ นี่จะเป็น หน่วยกลมๆครับ น่าจะเป็นพวกตระกูลลูกท้อครับ นี่หมากกลมๆนี่ครับ ในห้วยนี่ก็จะปลาหลายหน่อยครับเพราะว่าหมากอันนี้มันโลนลงโลนลงแล้วก็ปลามากิน พายังไปชมเบิ่งทางที่ เขาเจ้าก็ เป็นสวนเปิดครับเขาเจ้า พากันมาหาปูหาปลา อยากไปเบิ่งเขาเจ้าได้บ่ตอนนี้ ปลาน่าสิกำลังขึ้น เขาเจ้าก็เตรียมสะดุ้งเตรียมหยังกัน ทางนี้ก็หกจักหน่อยครับ นี่เจ้าก็พาครอบครัวมาเล่นด้วยกันครับ สุดแหลมเลยครับสำหรับที่ตรงนี้ นี่ครับเขาเจ้าก็กำลังเตรียมแพเตรียมสะดุ้งครับ สะดุ้งว่าย่อครับนี่ ฝนตกมาแล้วน้ำ เริ่มมาครับ เตรียมครับ วิถีชีวิตของ ชาวแม่น้ำลำพันชาติครับจะเป็นต้นน้ำของเขื่อนลำเปาว ครับช่วงฤดูนี้ก็จะหมู่หลายจักหน่อยครับ มีหมู่หลายจักหน่อยเขาเจ้ามา นี่ นี่เป็นต้น ต้นยาสูบครับอันนี้ของพ่อ เพิ่นปลูกไว้ ลม พัดหักหลายต้นอยู่ นี่เป็นสวนมะละกอ พวกนึงก็ปลูกน้ำ สายห้วยสายพันธุ์ศาสตร์ก็หลายเติบอยู่ครับส่วนหนึ่งก็ปลูกกลางแปลง แต่บักเขือเทศ ตัวนี้ก็ปล่อยอยู่ครับบ่ได้เก็บผู้ใดอยากก็จะเอามาให้แค่มาหยังก็ให้ก็เจ้าเก็บกินเลยครับนี่ เขือเทศ เขือเทศเบอร์รี่ กินดิบได้ครับซุปนี่แต่ตำบักหุ่งแซ่บ อันนี้มะละกอครับอันนี้เป็นแขก แขกดำ จะแตกงานดีจักหน่อย อ้าวมีต้นผู้ เดี๋ยวจังสิมาแปลงเพจนะครับ อันนี้เป็นมะละกอคังนะครับ นี่ซุ่มนี่ นี่
เป็นไม้เขาเจ้าเขาเจ้า ไม้เขาเจ้านั่นล่ะ นี่เขาเจ้าคนไม้คนเจ้าแก่มาเจ้าเดี๋ยวไงหาไม้เพื่อน แต่ก็ยอของเจ้าหลาย
นี่ไง คนเด้อลุม
เอาไปดังไว้
มานี่ครับผม เอาไปยกสะดุ้งมาสองสามบาทครับผมได้ปลามาแล้วเดี๋ยวมาปิ้งกัน ครับมีไตปลาเข็งนำ อื้อปิ้งเกลือครับ มักเกลือนี่สุดยอดเลยครับนี่
ตอนทุเรียนของเรียน
โคตรแซ่บ สดๆเลยครับดินหนาวๆเลย
ว่าร่างกายคุณบ่ดีว่า
แต่วันนี้เป็น โอ้โหลงน้ำน่าจะไข่น่าจะไข่อยู่ได้อซุ้มนี่ ครับแต่ไฟของเราแต่ติดอยู่ฝนก็ตกว่าที่นี่
บ่ว่าเฮาบ่ต้องกัน
บรรยากาศครับ
เสียเงินออกกัน ไปขอมาเจ้า เรื่องแต่เก่าทุกกูบ่เคยได้เสียง
บ่พอ บ่พอบ่พอ มัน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 บ่ต้องบอกให้นะบ่ต้องบอกเลยแบบเขาบอกว่า
นี่ครับเมนู ปิ้งปลาสด
กันไม้ในหูจักกันเลยแบบ
ๆสดๆเลยครับ
ห่วย ยามมีกับยามบ่มีมันบ่คือกันเลย
ดึงสะดุ้งใหม่ๆ
ใช้เกียร์อยู่วะ
ไอ้หนูเจ้าได้เกลือมาบ่ นี่ครับ
บ่ ยามมีกับยามมีเจ้าเห็นบอกว่าตะวันเป็นไงครับ
เมนูของลูกอีสานครับผม รอชมเบิ่ง
ก็บ่หมายถึงว่ายามบ่มีเจ้าเจ้ามีร้อยสองเจ้าซื้อ
ตอนนี้ฝนตกลิ้นครับผม เดี๋ยวกำลังดึงปลาดึงสะดุ้งอยู่
ยามข่อยบ่มีข่อยก็ ยามเลียอยู่น่ะกินก็กินข่อยก็ว่าจังซั่นข่อยบ่ได้
สะดุ้งทางผมก็ดึงเรื่อยๆครับผม บื้อปลากินครับอยู่นี่
ว่าจะมา บ่ได้จมจักเนี่ย ไอ้ที่ละเขาเที่ยว
ฟังเพลงบรรยากาศชิวๆไปครับผม
นัว
เบื้องรุ่นเจ๋ดีมาก เดี๋ยวเก็บ มันเป็นส่วน
ลำโพงเจ้าคือเอาขึ้นจำบ่ได้วะ
เขาจะปรับวงไหว
เฮ็ดไรเดียวเนาะลำโพงดัง
ปรับวงไหวเบิ่ง บ่ได้ฟังหยังจะฟังเสียง
แต่ว่าน้องบ่มีเงินเลยนี่ ยืมได้ปะ
เรื่องมัน
ยืมเงิน
บ่ต้องยืมเอาไป
ผมเนาะ
ก็เปื่อยแฮมหมด
แต่เพื่อนไกลเรื่องเกี่ยวอะ เออรถเท่าเนี่ย
โดยเฉพาะสองสามมือ
ไอ้โน้ยโน้ยยืมกันจะไหวนะ
นี่ครับผม
ยังมือ
อู้เหลืองอุยหุยงามเลยนะสุกแล้วนุกเกิดเป็นผู้ดูแล
ไม่ไหม
เอาไปใส่จานชิมกันเลยครับผมปลาสดๆจากแม่น้ำลำชาติ
แต่นี่มันตกไฟได้บ่งาม
อืม ครับ โคตรสุด บรรยากาศเมื่อนี้ครับฝนตกดินหน่อยๆครับพอดีเย็น นี่ ชิมกันครับมาชิม อืม เฮ้ยขออนุญาตแล้วครับ ลุยก่อนเลยนี่ตัวนี้
แต่ยังไม่ซื้อให้กูได้ห้าสิบบาท
อืม
เนี่ยเขาจะเอาปลามาหมดความหมายได้ครับเฮ็ดเฮ็ดให้เขาลุก
ทุบลง เอาทุบลงดีก่อน
เดี๋ยวจะแปะเลยครับ
ไปไปย่างไปโอ้ยฝ่าเอ็ดพอแล้ว
ไปหน่อยไปเลยเนาะ
เมา
เพราะเป็นว่าไปบ่ได้นะ เมา
เที่ยวออก
บ่ได้เมา
เมียกู เมียมึงอยู่ไหนอ๋อ
มันช่างโหดร้าย
ถามดูเขาเป็นเมียมึง
ไม่เกินใจจะรับได้
นี่แหละคือว่า
ไว้หลายอันนี้ครับกินแล้วกินแล้ว
ครับผมเบิ่งเบิ่งบรรยากาศครับผม
ได้กินแล้วครับปลาไข่พร้อม
นี่ผู้ใหญ่เป็นแวะมาครับผมน้องเป็กสักโบก <laughs> กลางสะดุ้งแล้วเหรอพ่อ
กล้วยปลาพ่อเมีย
กลางสะดุ้งแล้วเหรอพ่อ
กระดุ้งบ่
ยังว่าเที่ยวเดียวแป๊บนึง
มวยเลี้ยวบ่เป็นดอก
<laughs>
รอแป๊บเดียวก็
นี่ครับ
กับหนึ่งกูที่กูละตีเข้า
เมนูมาครับ มาซีน้ำกันครับ
มาแล้วครับกินน้ำกันได้ครับ
ว่าขี่ข้านอยู่แพนบ่แม่นใส่ไปทางหน้าใส่มา
มาพอไหม
อืมใส่ว่า
อืม
มัดก็ง่าง
บรรยากาศ
ไก่ยังแซ่บเพราะว่าสุกพอดี
ง่างก็มัดของมันไม่อีหลีจังกันเนาะมีแต่ไม่ผู้
ครับจัดจานที่สวยครับพี่น้ำจิ้มก่อน
นี
ไอ้ไอ้นะไอ้ไอ้ปรุงน้ำจิ้ม
่ พามาพามาเบิ่งเบื้องหลังครับเสร็จแล้วเรียบร้อยเมนูของ
หอย
แฮมแฮมแต่ก็
อีสานโอ้น้องไก่แต่น้องใหญ่ๆ
ไปลืมหมดเลยเด้กว่าไทยได้รถเนี่ย
โน่นยัง
เดียว
ไอ้นุกเกอร์
เอาตัวนี้แต่ไอ้พร้อมแล้วเดี๋ยวไอ้
ลงน้ำหมดเลยลงน้ำ
ได้การหรอวันนี้
เฮ็ดน้ำจิ้ม
ลงน้ำไหม
มาครับปรุงน้ำจิ้มก่อนมีขิงกระเทียมแล้วก็พริกแดงพริกเขียวครับแล้วก็
นี่เบื้องเบื้องหน้ากับเบื้องหลังกับเบื้องหลังสิบุญดุยปีเลย
เบื้องหลังเอาเบื้องหลังเอาเบื้องหลังมันต้องมีเบื้องหลังนี่
มีเบื้องหลังนี่
กลางปีก็
นี่ครับเบิ่งเบิ่งการจัดจานเพิ่น
โมแมนกลางปีกอันนี้ กำลังจัดจานสวยมัน
มันควันมันควัน
นี่
ควน
โอ้ไอแม่ง
มันจะเป็นมุนลุยปุยยังหน่อย
ไอแม่งรอ
อืมมีผักหอม
ไอ
ช่วย
รอบ่ลาลอย
บ่แม่นหยังดอกครับช่วยจะได้กิน
แต่บ่หลายใจคือ
นี่ว่าได้ว่าหอมแก้มกันนะ
บ่หลายใจกันแล้วกันล่ะครับผม
อันนี้ฟันนี่ฟันที่
<laughs>
ค่อยกินน้ำอยู่แซ่บอยู่พอกินเบิ่ง
นั่นเห็น
อืม
สอนพอแต่ว่า
ไหน
นี่ครับเดี๋ยว
ขอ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 สอน
บ่ได้คือได้พอได้วันผมก็เฮ็ดกินดูได้เมนู
พ่อกินน้ำครับ
ขอสอน
นี้น้ำสวนก่อนน้องๆได้กินน้ำประจำนะเมนูนี้
นี่
แต่ผมลองเฮ็ดใส่กระทะเบิ่งนะ
แซ่บดี
ครับบรรยากาศ
โอ้ยน้องเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดดุเจ้าก็แซ่บอีหลี
ที่ที่
เรารอติดตามรับชมเมืองครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพา
ก็ต้องเลยนะ ไม่ยักหน่อย
คันนี้แหละครับ ไปหาทัวร์นี่ครับเดี๋ยวเปิดโตเลยครับนี่อีแดงครับรถอีแดงนะครับผม
ยังไงวะ
น้องแดงสายลุย
ไปเอาอะไรมาไปนั่งนั่ง
เพจเป็นรถกู้ภัยแต่ว่าสไตล์
เอาอิหยัง
แนวนั่งได้น่ะ
ใส่เที่ยวน้ำใดครับผมนี่
ให้เขาเจ้าเห็น
แดงสายลุยนี่
โอ้ยก็เสียงเนาะเจ้าก็ได้
อุโมงค์ ครับอุโมงค์
ครับผมอุปกรณ์ก็น่าจะ
นั่งนั่งได้เลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็น่าจะ
บ่นั่งเดี๋ยว
ออกทั่วได้แล้ว
ไอ้พี่ถือกล้องนะ
นะครับ แต่งมากครับ
เข้าเดียว
เบิดหลายเติบแล้วครับ ทั้งระบบไฟอย่างต่างๆ
ตัวหน่อยมะ
นะครับ
โต๊ะมันก็มีอยู่
ไฟ
เราก็นั่งยองๆ
ก็มีระบบ
ไป
อ่ามีอุปกรณ์การช่วยเหลือเนาะเพื่อไปประสบเหตุน้ำกลางทางเพื่อที่ได้
อย่าบอกอะไรเกี่ยวโอ้ยเสียง
ช่วยเหลือผู้คนได้ทันอ่าแต่ตอนนี้กระเป๋ายาผมเอาลงอยู่ครับมันฝนตกแล้วก็มาก็คิดว่าบ่น่าจะได้ใส่ก็เลยเอาลงไว้ก่อนเงินอุปกรณ์การถ่ายทำ
ไปเฮ็ดแล้วกันยัง
นี่ครับจัดคลิปได้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวแสบผมแสบที่ขนาดไหนเกลือชิมเหรอ
แซ่บ
นั่งได้ป่ะอ่าครับขอบคุณบรรยากาศนานๆทีครับผม
บ่ได้หมองนั่งดีแล้วเอานั่งแตกบาด
ขอบคุณ ตั้งกล้องให้กันเลยครับ
<laughs> มีเก้าอี้สนามพร้อม มีหูหิวพร้อมได้เก้าอี้
ไอ้
อืม
ยอดอีหลี
เอาเอา
<laughs>
มันมาโล
มันเป็น มันเป็นเก้าอี้ไฟกันนั่นเขาเหยียบรู้สึกว่า
บ่
เส้นน้ำหนักหลายแมนเออ
แม่นบ่ เพิ่นก็ออกมาหลายเถอะ
มันเป็นหมองหยามให้อย่าให้คนไปเหยียบถึงปักอยู่นะ
นั่งนั่งได้เออค่อยแตกไปแตกไป
ฮะทางขาสอนนะ
นี่
หมอก
เบิ่งนำกันครับเบิ่งกัน
ได้ยินของมาของมาเลย
ฮะเอาอีกแล้วบ่อยู่นี่